สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนใหม่หลังจากไอ้ช่องฝันยังไม่เป็นจริงเป็นบ่าวทองปากเซกินแซ่บพี่น้อง มามื้อนี้กับเมนูเฮ็ดก้อยพี่น้อง ก้อยลอยเลือดยังมีตับมีเนื้อแล้วก็มีคะน้าพี่น้อง เดี๋ยวสิเฮ็ดก้อยก่อนเนาะพี่น้อง อันดับแรกนี่ข้าวคั่วใส่เลยพริกป่นใส่พริกป่นลงไปใส่หลายๆพี่น้องมันจั่งแซ่บตามด้วยผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยแล้วแต่ผู้มักตามด้วยน้ำปลาอย่าใส่หลายเด้อเดี๋ยวมันสิเค็มแล้วก็อันนี้ขี้เพี้ยพี่น้องผสมดีมานำแล้วกินแบบง่ายๆสดๆพี่น้องเอ้ยนี่ขี้เพี้ยเทลงไปเอาซ้ำนี่แหละเดี๋ยวพอก่อนโคเละก่อนมาเนี่ยโคเละโคเละนี่พี่น้องเฮ็ดก้อยแบบง่ายๆชิมก่อนเข้าท่าละเข้าท่าละสะระแหน่ใส่ไปเลยต้นหอมชีหอมนี่เฮ็ดง่ายๆเลยไม่ต้องยากนี่โคเละอีกทีหนึ่งว้าวหลายเติบเลยพี่น้องใส่เลือดบัดนี้เฮ็ดก้อยลอยเลือดเลยมันนี่เลือด อ้าว ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่พริก มา บัดนี้ก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาสวัสดีแบบทางการแล้วเนาะ สวัสดีครับ ช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน บ่เว้าหลายยายห่างนี่ ข้าวเหนียวกินคนเดียวคือเก่า หม่องเก่าหม่องเดิมนี่แหละ ผักกับก็สิมี นี่ ผักสลัด ต้นหอม ชีใบเลื่อย ก็ผักกระโดนนำพี่น้อง มา ก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อ และอย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง คำแรกแหกหมานเนี่ย คุยเอาก่อนเนี่ย นี่ ตับ มา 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 กินนำกันพี่น้องเอ้ย สุดยอด ฝานชิ้นใหญ่ๆ เลยนี่ ทั้งตับทั้งเนื้อ หวานช่วยๆ ตับนี่หวานเป็นหวานเนาะ มีแตงนำด้วยนี่ ก้อยลอยเลือดพี่น้อง โอ้ คักอีหลี ตับ ซดก่อนนะ คำใหญ่ๆ โลดพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ เต็มปากเต็มคำ เอา นี่พี่น้อง คำสุดท้าย แม่ตับล้วนๆ พี่น้องเอ้ย หวาน เอาพี่น้อง อิ่มหนำสำราญ <coughs> กับลาบลอยเลือดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โอ้ สุดยอด ของมักของแซ่บอีกแล้ว เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดมักก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ช่วยกดแชร์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำบายดี